ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
Hi welcome to English Classroom ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ with Teacher Atom อีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาต่อกันอีกหนึ่ง letter เด็กๆ ลองทายสิคะว่าเป็น letter อะไรเอ่ย คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้นะคะ เราลองร้องเพลง A B C ดูนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P อ้าวใช่แล้วค่ะ P นั่นเอง วันนี้เราจะมาต่อกันที่ letter P นะคะ letter P ออกเสียงแบบ phonics ว่า P P P อ่าแล้วคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว P จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามาต่อกันที่ letter P ค่ะ P ด้านบนนะคะคือ P ตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนด้านล่างคือ P ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ P อ่านออกเสียงแบบ phonics ว่า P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  เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียน letter P กันค่ะ letter P นะคะ เริ่มจากตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเป็นเส้นตรงลงมานะคะ ให้เต็มบรรทัดนะคะ เสร็จแล้วขึ้นไปด้านบนแล้วโค้งมาครึ่งเดียวนะคะ โค้งเป็น curve นะคะ มาครึ่งเดียวก็ได้แล้วค่ะตัว P ส่วน P ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กค่ะ ก็คือเขียนมาครึ่งบรรทัดนะคะ แต่ลากเป็นหางยาวลงมานะคะ แล้วก็โค้งแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น letter P ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กแล้วค่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย letter P กันค่ะ คำแรกง่ายมากเลยเด็กๆหลายคนรู้จักนะคะ นั่นก็คือ pig pig P I G pig P I G pig หมูนั่นเองค่ะ pig หมู คำต่อมาค่ะ pencil P E N C I L pencil pencil P E N C I L pencil ดินสอค่ะ ต่อไปนี้เรารู้จัก pencil แล้วนะคะ คำต่อมาค่ะ อ่า เด็กๆเคยรับประทานไหมคะ ของโปรดเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือ pizza P I Z Z A pizza ตัว Z นะคะ เราอ่านอีกแบบได้ว่า Z นะคะ Z เราสามารถอ่านเป็น P I Z Z A pizza ได้สองแบบเลยนะคะ Pizza P I Z Z A pizza พิซซ่านั่นเองค่ะ อ้าว ของโปรดมาอีกแล้ว ช่วงนี้มีแต่ของกินเยอะเลยนะคะ คำนี้ค่ะ popcorn P O P C O R N popcorn popcorn P O P C O R N popcorn ป๊อปคอร์นนั่นเองค่ะ อ้าว เครื่องดนตรีชนิดนี้ piano P I A N O piano piano P I A N O piano เปียโนค่ะ เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ อ้าว คำศัพท์ครบแล้ว ห้า คำค่ะ เรามาทายคำศัพท์กันดีกว่า Let's try again. คำแรกค่ะ โอ้โห โผล่มาเลยนะคะ มี หก ตัวอักษรค่ะ เด็กๆใช้กันบ่อยอยู่แล้วนะคะ What is this? ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือ pencil P E N C I L pencil ดินสอนั่นเองค่ะ Next word คำต่อมาคือคำว่าอะไรนะมี ห้า ตัวอักษรค่ะ What is this? โอ้โห ของโปรดค่ะ Pizza very good pizza P I Z Z A pizza พิซซ่าค่ะ คำต่อมาค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวอักษรด้วยกันนะคะ What is this? โอ้โห ของโปรดมาอีกแล้วค่ะ นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ เป็นขนมชนิดหนึ่งทำจากข้าวโพดค่ะ Very good. Popcorn P O P C O R N popcorn ป๊อปคอร์นค่ะ คำต่อมามี สาม ตัวอักษรค่ะ ง่ายๆเลยเด็กๆลองทายสิคะ What is this? เก่งมากค่ะ คำนี้ก็คือคำว่า pig P I G pig หมูนั่นเองค่ะ คำต่อมามีทั้งหมด ห้า ตัวอักษรค่ะเด็กๆ ลองทายสิคะว่าเป็นคำว่าอะไร What is this? เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ คำนี้ก็คือคำว่า piano P I A N O piano piano นั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ
จบไปแล้วค่ะสำหรับ Letter P นะคะ มีคำศัพท์ทั้งหมด ห้า คำให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกอ่านฝึกสะกดนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนลงไปด้วยนะคะ ฟังพูดอ่านเขียนเราต้องครบเลยนะคะ เราจะได้มีคลังคำศัพท์ที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งอ่านได้พูดได้เขียนได้ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้เด็กๆฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าชอบคลิปของคุณครูอะตอม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูอะตอมด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ See you next time. Bye bye.